เดี๋ยวน้องไอติมจะพาไปดูวัวกันนะคะ
ตามสบายนะคะ
ผมชอบฟ้าสวยจังเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอติมยาดา Channel นะคะหนึ่งวันกับน้องไอติม พาไปเลี้ยงวัวหน้าบ้านกันจ้า จะบอกว่าคลิปเนี้ยตัดคลิปเองลงคลิปเองพากย์เสียงเองหมดเลย ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ นั่นไงน้องอยู่ข้างหลัง เห็นไหมเห็นไหมมันเบลออะเบลอว่ารักแถบเขาเบลอว่ารักเธอ
อืมอะไรกันคะเนี่ย อุ๊ย นกอะไรอ่ะ
นกเขาไม่ใช่นกเราแน่เลย
เหม็นอะไรตุตุอ่ะ
ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เพราะถ้าใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้ ก็ลาดน้ำไปเลย เป็นไงสวยยัง <laughs> ไอตอนแรกอะก็กะว่าจะให้ดูวัวแหละ แต่ลืมถ่ายวัวดิ ดูเราไปก่อนแล้วกัน
A few moments later.
เอาละก็เอาเอาเล่นเล่น แหมกำแปลว่าอีกรอบจ้า ไอตอนแรกอะก็กะว่าจะพาไปดูวัวที่ไหนได้ถ่ายรูปเล่นยาวไปเลย เดี๋ยววันหลังน้องจะพาไปดูวัวจริงๆแล้วทุกคนรอดูนะ ติดตามได้ใน อี พี สอง รอดูได้เลยจ้า มามา มาทายกันก่อนว่าน้องมีวัวทั้งหมดกี่ตัว แต่บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังไม่ถึงสิบ คอมเมนต์มานะ อ่ะ ไหนๆก็ไม่ได้ดูวัว ก็ชมบรรยากาศหน้าบ้านหนูไปก่อน บรรยากาศหน้าบ้านทุกวันของน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน บรรยากาศหน้าบ้านมีต้นกระบองเพชรด้วย เอ้ยไม่ใช่ ต้นมิกกี้เมาส์หรือเปล่า จำไม่ได้ ไว้เดี๋ยว มา ทำคลิปให้ดูอีกนะคะ